สวัสดีค่ะ พัชราพรทิพยวัฒน์นะคะ อาจารย์ประจำสาขาเทคนิคการแพทย์คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สำหรับจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมนะคะ เนื่องจากเราเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องการประกันคุณภาพ หรือการควบคุมคุณภาพทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ทางเทคนิคการแพทย์นะคะ เราจึงได้พัฒนาชุดโปรแกรมบริการตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งจะสามารถทำให้งานทางห้องปฏิบัติการนะคะที่ดำเนินการไปเนี่ย มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น รวมทั้งสามารถวิเคราะห์นะคะ สาเหตุหรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในงานได้นะคะ จากโปรแกรมการทดสอบเราก็จะมี การวิเคราะห์ข้อมูลกลับไปให้กับตัวสมาชิกนะคะว่าโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดคืออะไรบ้างเพื่อลดข้อผิดพลาดตรงนั้นทำให้สามารถช่วยแพทย์นะคะในการวินิจฉัยการเพาะเชื้อจากเลือดได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ ช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้ค่ะ
ชื่อพัทุทองชัชวาลค่ะ เป็นนักวิจัยหลังปริญญาเอกที่ศูนย์พัฒนานวัตกรรมและมาตรฐานทางเทคนิคการแพทย์และกายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้นะคะสำหรับสารควบคุมคุณภาพที่เราพัฒนาขึ้นนะคะ จะถูกนำไปใช้ควบคู่กับ เว็บเพจนี้นะคะ โดยที่เว็บเพจนี้จะใช้ในการ สำหรับการรายงานผลค่ะ หลังจากที่ห้องปฏิบัติการสมาชิกนะคะ ได้สมัครสมาชิกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะลงทะเบียนภายใต้เงื่อนไขของความสามารถของห้องปฏิบัติการนั้นๆค่ะ โดยที่สิ่งนี้ สารประเมินคุณภาพนี้สามารถประเมินได้ทั้ง สี่ พารามิเตอร์ค่ะ อันดับแรกก็คือการพบหรือไม่พบเชื้อจุลชีพในสารควบคุมคุณภาพนะคะ อันดับที่ สอง คือการย้อมสีแกรม สาม คือ bacterial identification ก็คือการแยกชนิดของเชื้อค่ะ แล้วสุดท้ายอันดับที่ สี่ ก็คือการทดสอบความไวต่อยาต้านจุลชีพค่ะ โดยที่ห้องปฏิบัติการก็จะลงทะเบียนตามที่ความสามารถของเขาที่สามารถทำได้ หลังจากนั้นพอเขาได้รับสารควบคุมคุณภาพนะคะ เขาก็จะลงทะเบียนรับตัวอย่างทดสอบค่ะ แล้วก็จะทำการทดสอบโดยที่ละลายฟิล์มเชื้อนะคะ แล้วก็บ่มในตู้เพาะเชื้อค่ะ หลังจากนั้นก็รายงานผล ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของชุดตรวจนี้นะคะ โปรแกรมโปรแกรมบริการนี้นะคะ เราสามารถติดต่อได้นะคะ ผ่านทางสถานบริการสุขภาพ คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ รวมถึงสามารถติดต่อเนื่องจากว่าโดยแนวคิดนี้นะคะ ได้มีการพัฒนาร่วมกับบริษัท เฟอร์เมอร์นะคะประเทศไทยจำกัด แล้วก็บริษัท อินโนเมด ประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็สองบริษัทนี้นะคะก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายสำหรับผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะสำหรับโปรแกรมการทดสอบความชำนาญการเพาะเชื้อจากเลือดค่ะ